น้อยกว่า
โอ้ย
เขาว่ามันสิ่งที่ดียังไง มันเป็นสิ่งที่ว่าน้องเห็นแล้วน้องก็คิดว่าดี แป๊บแรกคือ
ไม่ พ่ออายุน้อยกว่าเขาใช่ไหม แต่ว่าพ่อมีแบบทำที่ คือเราเป็นผู้บริหาร แต่ว่า ไม่
ครั้งแรกนะเนี่ยที่นางอู้แหวอู้แหวขนาดนี้
นั่งแนมเบิ่งแล้วก็ไห้
น่ารัก
นั่งแนมเบิ่งแล้ว
น่ารักนะ
หนูก็ต้องน่ารักพ่อลูก เพราะหนูเป็นลูกพ่อใช่ไหม เพราะฉะนั้นลีโอต้องน่ารัก น่ารักเหมือนพ่อ อู้แหว อย่าให้ลูกมันคือหมีแพนด้าลูก มันคืออันมิกกี้เมาส์ เขาน่ารักนะคนนี้ เขาเป็นคนอ่อนไหวต่อความรู้สึก แม่เขาไม่ร้องหรอก ไห้จริงจังนะนี่ เบิ่งนี่หนาวนี่ล่ะ
ไม่ น่ารักจริงๆ ค่ะ
โอ้ย ร้องเขียว รักเขา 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 โอเค
โอ้ย เอ็นดูน้องลีโอพี่น้องเอ้ย เอ็นดูหลาย เอ็นดูหลายบักหล้า เพิ่นเป็นคนเซนซิทีฟเนาะ คือกันกับสาวบึงกาฬนี่แหละพี่น้อง สาวบึงกาฬเป็นคนเซนซิทีฟคือกัน เห็นแล้วก็น้ำตาไหลไปนำน้องลีโอ แม่บางคนก็จะบ่รู้ว่าเป็นหยังน้องลีโอคือไห้เนาะจ้ะ สาเหตุเป็นหยังคือฮ้องไห้ เพราะว่าน้องลีโอเพิ่นเห็นบอสบิ๊กไปรดน้ำดำหัวอันแม่แซมกับอันแม่มะเดี่ยวน่ะแหมพี่น้อง น้องลีโอเพิ่นเลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่น่ารัก เพิ่นว่ามันเป็นภาพที่ตาฮัก ทั้งๆ ที่บอสคือบอส แต่ว่าอายุน้อยกว่าก็จริง เพิ่นว่าอายุน้อยกว่าแม่แซม แม่มะเดี่ยวก็จริง แต่ว่าบอสเป็นผู้บริหาร เพิ่นว่าจั่งซี้ ขนาดบอสเป็นผู้บริหาร บอสยังไปรดน้ำขอพรจากแม่มะเดี่ยวแม่แซมเลย เพิ่นก็เลยซึ้งนะแหมพี่น้อง น้องลีโอเพิ่นเลยซึ้ง เพิ่นก็เลยเซนซิทีฟ เพิ่นก็เลยฮ้องไห้แบบไห้อีหลี ไห้อีหลอเลยเด้พี่น้อง น้องลีโอนะ เพิ่นไห้ตั้งแต่ตอนรดน้ำดำหัวอยู่พุ้นน่ะ เพิ่นเห็นน่ะเพิ่นก็ฮ้องไห้ เอ็นดูหลายพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดให้แม่ๆ ฮ้องไห้ไปนำ บักหล้าเอ้ย ลูกเอ็นดูคัก น่ารักมาก น้องลีโอก็น่ารักเหมือนกันกับบอสบิ๊กเนาะ เพิ่นก็ว่าบอสบิ๊กตาฮัก บอสบิ๊กทำแบบนี้น่ารัก มันเป็นภาพที่น่ารัก เพิ่นว่า ผู้ใดจะว่าจั่งใดก็ซ่าง แต่ว่าบอสผมนี่เป็น บอสบิ๊กของลีโอนี่คือบอสที่น่ารัก จิตใจดี เพิ่นก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วลูกๆ โตเกียวทุกคนก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันเบิด มื้อนี้ ลูกๆ โตเกียวทุกคนเว้าเป็นเสียงเดียวกันเบิด บางคนก็จะว่าให้บอสจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ลูกๆ โตเกียวเพิ่นออกมาโพสต์กัน ออกมาว่าให้บอสจั่งใดก็ซ่าง แต่ว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยคือบอสเป็นผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี เป็นที่รักของลูกๆ เป็นที่รักของโตเกียวมิวสิคทุกคน เพิ่นอยู่กันเป็นครอบครัวอีหลีพี่น้อง บอสบิ๊กเพิ่นเอาใจใส่ลูกน้องเนาะ เฮ็ดให้ลูกน้องได้ใจ แบบว่าได้ใจบอสนั่นแหมจ้ะ บอสได้ใจลูกน้อง ลูกน้องได้ใจบอสเนาะ พี่น้องเนาะ อยู่กันแบบนี้มันก็จะยืนยาวเนาะ อยู่กันแบบครอบครัวแบบใจแลกใจประมาณนี้นะ อยู่กันแบบฮักแพงกันอีหลี เป็นครอบเป็นครัว ที่แน่ๆ ก็มื้อนี้ก็เสียน้ำตาไปกับน้องลีโอแล้วพี่น้อง เอ็นดูแฮง เอ็นดูน้องลีโออีหลี แม่ๆ ผู้ใดเสียน้ำตาไปกับน้องลีโอสารภาพมาจ้าแม่ๆ ผู้ใดไห้ไปกับน้องลีโอแหน่ ผู้ใดเสียน้ำตาแหน่ เม้นมาเด้อจ้าแม่ๆ